นี่คือกระบวนการพับข่อยนะครับ แผ่นพับ เสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ อันนี้ก็เหมือนกันที่พับแล้วหนึ่งพับ สองพับ พับแล้วหนึ่งพับ สองพับ